Audio Jungle.
นายสมพงษ์มาลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสัก ได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง ลงพื้นที่พ่นยากำจัดลูกน้ำยุงลาย ที่โรงเรียนบ้านน้ำพุตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเร่งด่วน เนื่องจากพบบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อจากโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่ใกล้เคียงและเป็นการกำจัดทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายภายในโรงเรียน ด้วยการคว่ำภาชนะที่มีน้ำขังฉีดพ่นยาในจุดเสี่ยงจุดอับต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากโรคไข้เลือดออกที่จะเกิดขึ้นทำให้ครูและนักเรียน มีความรู้สึกปลอดภัยเมื่อทำการเรียนการสอน